สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับมื้อนี้ผมมาตามต่อแนวทางเลขวิ่งครับ เลขคำนวณเลขสูตรของ พ่อวุฒิเนาะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เนาะครับเลขของคุณพ่อกับเขา หนึ่งครับเลขหนึ่งครับเขาเลขล่างครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวงวดนี้เนาะครับมามาเบิ่งน้ำกันครับว่าคุณพ่อให้เลขวิ่งเป็นเลขตัวใดครับ มื้อนี้ผมก็อยู่กับคุณพ่อวุฒิครับ สำหรับเลขวิ่งของคุณพ่อวุฒิเนาะครับท่านผู้ชมเข้ามาสามงวด สามงวดติดแล้วครับ งวดนี้ถ้าเข้าอีกก็เป็นงวดที่สี่เนาะครับท่านผู้ชมครับ พ่อสวัสดีครับ ครับ โอ้เลขวิ่งของพ่อก็แม่นอยู่เนาะพ่อเนาะครับ
เข้าอยู่เกือบหลุด
<laughs> ในงวดที่ผ่านมาก็เขาเลขหนึ่งเลขล่างเนาะพ่อเนาะ
<laughs> เออ
ครับครับ เดี๋ยวรอเบิ่งน้ำกันครับท่านผู้ชมคุณพ่อว่าคุณพ่อเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเลขวิ่งครับ
เขียนไว้เลย
ครับ ใกล้กับห้องดีจังเนาะพ่อ <laughs> ไอ้
ไก่มันบ่เคยเห็นคน
ครับ เลขความฝันของพ่อกับเขาเนาะพ่อเนาะ
เข้าอยู่
เขาคือกันเลขวิ่งกับเขา เขาทั้งสองคลิปเลยครับสำหรับของคุณพ่อวุฒิครับท่านผู้ชมครับก็ถือว่าคุณพ่อฝันแม่น แล้วก็ให้เลขวิ่งกับแม่นพร้อมครับ แต่บางครั้งอาจจะจับคู่ให้ผิดพลาดเนาะครับ
จับผู้ให้ผิด
คืองวดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่คุณพ่อจับคู่ให้ผิดครับคุณพ่อจับคู่ให้ หนึ่งแปด เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับเลขมันออกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับ
แม่น
ท่านผู้ชม ในงวดนี้คุณพ่อก็ให้ละเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อืม วิ่งบนมาพ่อ
แม่น
ห้า หนึ่งแล้วก็หก
แม่น
สลับเลขวิ่งตัวบนครับคุณพ่อให้เลขห้าเลขหนึ่งเลขหกครับท่านผู้ชมครับ จับให้เลขสามตัวครับคือหกศูนย์ห้า ครับ แล้วก็สองตัวห้าหก แล้วก็ศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งหกครับท่านผู้ชมครับ ส่วนเลขวิ่งล่างครับก็คือให้เลขเจ็ดกับเลขแปดครับท่านผู้ชม จับคู่ให้หนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์แล้วก็แปดสอง ครับ ถ้าเสียงดังเนี่ยก็ขอโทษขออภัยนำเนเด้อครับเพราะว่าไก่มันขัน
ไก่มันให้โชค
<laughs> แม่นบ่พ่อไก่ให้โซครึ่งวัดเมื่อกี้เนาะพ่อเนาะ
แม่น
อันนี้ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือเลขวิ่งของคุณพ่อวุฒิครับเอาพ่ออธิบายให้ท่านผู้ชมฟังเนี่ยครับ
ครับก็นี่ วิ่งวิ่งบนครับห้าหนึ่งหก
ไอหาหนึ่งหาหนึ่งหกนี่พ่อมักเลขวิ่งตัวใดเป็นพิเศษครับให้มาสามตัวเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่างวดนี้พอมักหนึ่งอีกพอหยานหนึ่งมันขึ้นขึ้นไปบน พอมักหนึ่งอยู่
อ๋อ ครับก็คือเดือนหนึ่ง
แต่ว่า ครับเด่นเด่นกับไปขีดให้บางเทื่อก็บ่ออก
อ๋อ
<laughs> มันมากออกเป็นตัวนี้พ่อนี่แหละบางเทื่อมันมันมาในกันเด้
ครับ
สามตัวบางเทื่อมาบนบางเทื่อมันมาในกันหมดเลยสามตัวก็มี
ครับ
ครับ
อ๋ออาจสิมาหาหนึ่งหกก็ได้
แมนแต่ว่าพอจับกูให้พอให้เลขสามตัวไป
อ๋อ สามตัวเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่ง
หกศูนย์ห้า
หกศูนย์ห้าให้ระวังเก้าศูนย์ห้าเนาะพ่อ
ครับ ครับให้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 ตัวเดียวนี่แหละ
ครับ
เลขสามตัวตัวนั้นก็มักมักตัวใดก็เลือกเอา
อืม
บ่มักกะบ่มักกะบ่ผ่านไป
ครับครับ
ครับ ล่างพอให้
อันนี้คือ มักบนจับให้สองตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับสามตัวครับ
เอาสามตัวคือห้าหกศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งหก
แมน
ให้ระวังเลขเก้านำแน่เนาะพ่อ
แมน
อืมครับครับ
วิ่งล่างเจ็ดกับแปด แต่ว่าแต่ว่างวดนี้พอมักพอมักเจ็ด
เจ็ด มักเลขเจ็ดเป็นพิเศษ
แมนพอมักเจ็ด
เดือนเจ็ดเนาะพ่อเนาะ
แมน
พอให้มากคือหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์
แล้วก็แปดสอง
แปดสอง
โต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 แปดนี่แหละกันไว้ครับ
ครับ อืมครับครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอเก็บไว้ครับ
เป็นแนวทาง
เปรียบ ครับเปรียบเทียบกับตัวเลขของตะของครับเพราะว่า คลิปนี้ก็คือคลิปเลขวิ่งของคุณพ่อครับเข้ามาสามงวดแล้วครับ
ครับ ครับ
ตามมางวดนี้กับงวดที่สี่เนาะพ่อเนาะ
ครับขอให้มา
ครับบาง สองงวดที่ผ่านมาคุณพ่อ ผมเห็นคลิปของคุณพ่อเลขวิ่งนี่สามสามงวดเนาะพ่อ
ครับสามงวด
เลขที่คุณพ่อจับให้เข้ามาสองงวดแล้วก็มาพลาด
แมน งวดหนึ่ง
งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้
แมน
คุณพ่อให้หนึ่งแปด
มันออกหนึ่งเก้ามันออกเก้าหนึ่ง
ครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะพ่อเนาะก็คือสลับเลขจับคู่ครับท่านผู้ชมผมก็บอกเป็นประจำว่าอาจสิจับให้พลาดแต่เลขวิ่งนี่บ่พลาดเลยเนาะเพราะว่าเลขวิ่งถ้าผู้ใด
ครับ แมน
ที่ว่ามีเงินหลายๆเนาะครับ
ครับ
จะเอาเลขวิ่งไปวิ่งนะครับอย่างเช่นวิ่งล่างนี่เจ็ดกับแปดนี่ครับเอาวิ่งตัวเดียวนะครับรับรองเข่าอยู่แล้วคุณพ่อว่า
ครับ
ค่อนข้างสิรุดยากเนาะพ่อเนาะคือมาอยู่แล้วตัวหนึ่ง
ครับ มาเพราะว่าเพราะว่ามา
ครับ อืม ครับครับแล้วก็ในงวดนี้คุณพ่อก็มักเลขเจ็ดเป็นพิเศษสำหรับเลขล่าง
แมน
ครับ แต่คุณพ่อสำหรับข้อเลขวิ่งนี่เขาว่า ถ้าล่างก็คือล่างไปเลยแม่นบ่พ่อ
แมนล้างคือล้างเลย
ครับอืมเขาสิฟันธงให้เลยครับว่าเจ็ดกับแปดนี่มาล่างครับ แต่ถ้าท่านผู้ชมสิเอาไปกันบนก็ได้
มันมันกะมันกะบ่แน่ <laughs> มันขึ้นไปได้เองนะแต่ว่าล่างคือเขียนให้เป็นแนวทางซื่อมักล่างนะ
ครับครับ อืมครับครับก็มีประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับอันนี้คือเลขวิ่งครับ ท่านผู้ชม ครับของคุณพ่อครับ เดี๋ยวผมสิทวนให้ฟังอีกเทียนึงเนาะครับ วิ่งบนครับ ห้า หนึ่ง แล้วก็หกครับ คุณพ่อบอกว่าอาจจะมาได้ทั้งสามตัวก็คือ ห้า หนึ่ง หก
แม่น
ครับ เลขหกให้ระวังเลขเก้าครับ ส่วน จับให้สามตัวก็คือเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งครับ หกศูนย์ห้าครับ คุณพ่อจับให้อาจจะเป็นเก้าศูนย์ห้าครับ ก็คือให้ระวังด้วยครับ แล้วก็สองตัวก็ห้าหก แล้วก็ศูนย์ห้า แล้วก็หนึ่งหกครับท่านผู้ชมครับ ส่วนวิ่งล่างก็เจ็ดกับแปดครับ เจ็ดกับแปด ให้ระวัง เลขเจ็ดไว้ด้วย เพราะว่าคุณพ่อชอบเลขเจ็ดเป็นพิเศษครับ สำหรับเลขล่างครับ คุณพ่อคุณพ่อวุฒิจับคู่ให้ก็คือหนึ่งเจ็ด เจ็ดศูนย์ แล้วก็แปดสองครับ ก็มีประมาณนี้ครับ
ครับ
แนวทางเลขวิ่งเลขคำนวณของคุณพ่อวุฒิครับ อ่างวดนี้เป็นจะไดพ่อ ค่อนข้างมั่นใจบ่
กะกะค่อนข้างมั่นใจอยู่
อ๋อในงวดนี้เป็นบ่ครับ
ครับ
เพราะว่ามันก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ งวดนี้ก็คืองวดของวันที่สิบหกธันวาคมหกหกครับท่านผู้ชมครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ เลขสูตรเลขคำนวณของคุณพ่อก็มีประมาณนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ
ครับ
ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆครับนำตัวเลขของคุณพ่อวุฒิไปประกอบการเสี่ยงโชคก็ขอให้ถูกเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับเพราะอยากให้ถูกหมดซุคนล่ะครับ
ครับ ครับเน้น ซื้อลอตเตอรี่
ครับ
ครับ ก็คือเราสนับสนุน อ่า
รัฐบาล
รัฐบาลเนาะพ่อเนาะครับ โอเคครับพ่อกับมีประมาณนี้
ครับ
ครับผมเขยอีสานใต้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อวุฒิมากๆครับที่มาเล่า มาแบ่งปันแนวทางเลขสูตรเลขคำนวณที่คุณพ่อได้มาเนาะพ่อเนาะครับก็คือคุณพ่อทำมานานแล้วแต่คุณพ่อไม่ไม่แต่ก่อนก็ไม่ได้ให้เนาะ
ครับ บ่ได้ให้ครับ
เห็นคุณพ่อบอกว่าเห็นมันเข้าบ่อยก็เลย อยากจะมานำเสนอให้ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูครับ
ครับ
งวดของวันที่สิบหกธันวาคมหกหกครับขอบคุณครับพ่อครับขอบคุณครัับครับผม
คร บ